ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อไปครับเจอรี่หรือลุงหัวหน้าห้องขังใครคือ Big Mouth ตัวจริงกันแน่เอาละครับผมสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ImARM Tv นะครับผมและวันนี้นะครับผมเป็นการสรุปเรื่องราวทั้งหมดใน EP ที่ 11 ของซีรีส์ Big Mouth นั่นเองครับหลายๆคนนะครับผมก็อาจจะสงสัยนะครับว่าลุงหัวหน้าห้องขังเนี่ยเป็น Big Mouth ตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเจอรี่กันแน่ที่สั่งการออกมาจากนอกเรือนจำนั่นเองครับวันนี้นะครับผมเราไปดูสรุปเรื่องราวของ EP ที่ 11 กันนั่นเองครับจาก EP ที่ 10 นั่นเองนะครับผมผอ.จูฮีได้นอนโรงพยาบาลนั่นเองครับตำรวจเนี่ยได้นำเลือดของเธอไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายกงจิอุนรู้ข่าวจากสายสืบว่าเลือดของผอ.จูฮีมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายเลยให้สำนักงานเขียนข่าวว่าเธอมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายนั่นเองซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวคล้ายๆกับพักซังโฮนะที่เกิดอุบัติเหตุคุมรถไม่อยู่แล้วก็รถพลิกคว่ำนั่นเองครับตัดภาพมาที่เหตุการณ์ในเรือนจำนั่นเองนักโทษทุกๆคนนะครับมารวมกันที่บริเวณหอประชุมนั่นเองนะครับพักซังโฮเนี่ยได้นำรูปสัญลักษณ์ของ Big Mouth ให้ผู้คุมขังดูนั่นเองนะนักโทษทุกคนเนี่ยก็จะถูกค้นตัวนะครับเพื่อหารอยสักของ Big Mouth นั่นเองครับผู้คุมขังก็ประกาศว่าเขาจะมาเป็นพัสดีสักระยะแล้วประกาศว่าจะติดตั้งกล่องแสดงความคิดเห็นในเรือนจำหลังจากที่ค้นตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วผมนักโทษที่มีรอยสักของ Big Mouth ส่วนใหญ่นะครับก็คือมีอยู่ประมาณ3คนนั่นเองเนาะก็เป็นนักโทษสถานเบานั่นเองผู้คุมก็เลยเริ่มสำคัญตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจบาตรใหญ่ในเรือนจำนั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับผมจางฮเจจินก็โทรมาหาโกมีโฮนะเรื่องผลตรวจเลือดของนักโทษประหารนั่นเองครับซึ่งทำให้เราได้รู้ว่ารถปริศนาที่โกมีโฮได้ส่งเลือดไปนั้นนั่นก็คือจางฮเยจินนั่นเองซึ่งเอาเลือดเนี่ยไปตรวจที่อเมริกานั่นเองครับแล้วก็พบว่าเลือดของนักโทษประหารเนี่ยมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายนั่นเองครับแล้วก็เจอเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวของนักโทษประหารด้วยหลังจากนั้นโกมิโฮก็บอกให้ฮเยจินกลับเกาหลีนั่นเองครับผอ.จูฮีเริ่มสงสัยว่าทำไมบิ๊กเมาส์เล่นงานเธอนั่นเองครับผอ.จูฮีบอกกับนายกชเวว่าบิ๊กเมาส์อาจจะคิดว่าจูฮีเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในงานวิจัยของอาจารย์ซอ นายกก็บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกมันเป็นความผิดของเขานั่นเองครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนจับพัสดีเข้าคุกนั่นเองซึ่งพัสดีเป็นมือขวาของบิ๊กเมาส์นั่นเองครับหลังจากที่นายกชเวได้รับหลักฐานว่าแก้วน้ำของจูฮีมีสารเสพติดในแก้วนั้นก็รู้ว่าพักซังโฮอาจจะรู้เรื่องราวทั้งหมดของนายกชเวแล้วนั่นเองครับในวันที่พักสดีพักเข้าเรือนจำผู้คุมขังก็ออกคำสั่งให้ผู้คุมเรือนจำจับตัวลูกน้องบิ๊กเมาส์มาทุกคนและพัสดีพักก็ถูกจับมาทดสอบหาความเป็นจริงว่าใครคือบิ๊กเมาส์ตัวจริงกันแน่หลังจากนั้นนะครับผมพักซังโฮก็เข้ามาช่วยลูกน้องของบิ๊กเมาส์และบอกว่านี่มันไม่ใช่วิธีที่เขาต้องการพักซีพักก็เลยรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปนั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับผมผอ.จูฮีก็ได้เรียกหัวหน้าพยาบาลให้พาเธอไปในห้องของงานวิจัยอาจารย์ซอนั่นเองครับหลังจากที่ผอ.นั้นได้เข้าไปในห้องงานวิจัยนั้น ก็กลับออกมาแล้วรู้สึกว่ามีความไม่สบายใจเกิดขึ้นเหมือนกับไปเจออะไรบางอย่างในนั้นแล้วก็บอกให้นายกชเวพาตัวเองกลับบ้านนั่นเองครับผู้คุมขังนั้นได้โทรหานายกชเวนะครับผมแล้วก็บอกว่าพักซังโฮร่วมมือกับพักสดีพักยุนนั่นเองแล้วก็บอกกับนายกไปว่าถ้าต้องการเรื่องราวของ Big Mouth จากพักซังโฮเนี่ยอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับว่า Big Mouth คือใครกันแน่ผู้คุมขังก็เลยขออนุญาตนายกชเวให้ใช้วิธีของเขานั่นเองครับหลังจากนั้นผู้คุมก็เรียกนักโทษทุกคนมารวมตัวกันที่หอประชุมนั่นเองนะครับแล้วก็พาลูกน้องของ Big Mouth 4 คนมาเพื่อแสดงตัวหลังจากนั้นก็บอกว่าเนี่ยคือสัญลักษณ์ของ Big Mouth นะแล้วก็ใช้ไม้ชี้ไปที่พักซังโฮแล้วก็บอกว่าพักซังโฮเนี่ยไม่ใช่ Big Mouth ตัวจริงนั่นเองครับแล้วก็ได้ออกมาตรการฉุกเฉินในเรือนจำจนกว่าจะหา Big Mouth ตัวจริงเจอนั่นเองฮะหลังจากที่ประชุมเสร็จนะครับผมพักซังโฮก็ไปหาผู้คุมขังในห้องพัสดีแล้วก็บอกว่าถ้าแกจับ Big Mouth ไปได้แกก็เป็นได้แค่ลูกกระจอกในเรือนจำนั่นเองครับในวันที่จางฮเยจินกลับมาที่เกาหลีโกมิโฮได้ไปรับเธอที่สนามบินนะครับผมแล้วก็พาเธอมาที่บ้านพักแต่หมอฮันดันแอบตามมาจากสนามบินนั่นเองฮะหลังจากนั้นครับโกมิโฮก็กลับไปทำงานที่เรือนจำหลังจากนั้นจางฮเยจินก็ได้พบกับหมอฮันในห้องของเธอนั่นเองครับเธอก็หนีไปหยิบมีดมาเพื่อจะขู่ฆ่าตัวเองตายนั่นเองครับแต่สุดท้ายเธอก็โดนมีดแทงตายไปนั่นเองครับโกมิโฮก็ได้เก็บตัวอย่างเลือดและซักประวัติอาการของนักโทษว่ามีอาการอะไรบ้างนะครับผมนักโทษก็บอกว่ามีอาการปวดหัวอาเจียนเหมือนจะเป็นลมนั่นเองครับหลังจากที่พัสดีเดินไปหาพักซังโฮที่มานั่งพัสดีก็รู้ว่าพักซังโฮเนี่ยแกล้งร่วมมือกับนายกชเวเพื่องานวิจัยของอาจารย์ซอนั่นเองครับพักซังโฮฝากข้อความผ่านพัสดีไปบอกบิ๊กเมาส์ว่าให้มาเจอกันที่โบสถ์เวลา 2 ทุ่มถ้าไม่มาแผนการทุกอย่างจะล้มลงเจอรี่ได้รับสายปริศนาแล้วก็บอกว่าไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วบอกหมอให้ทำเรื่องออกจากโรงพยาบาลหน่อยแล้วพูดมาคำหนึ่งว่าไม่เบาเลยนะลูกพี่ชางโฮหลังจากนั้นนายกชเวมาที่บ้านพักของฮเยจินก็มาเคลียร์ศพของเธอแล้วก็ขโมยโทรศัพท์ของเธอเพื่อหาข้อความที่เธอคุยกับโกมิโฮนั่นเองครับแล้วโทรให้ผู้คุมขังเก็บโกมิโฮและพักซังโฮในเรือนจำในเหตุการณ์ของเรือนจำก็เกิดการจลาจลเกิดขึ้นพักซังโฮไปรอบิ๊กเมาส์ที่โบสถ์แต่ข้อความในโทรศัพท์ก็เด้งขึ้นและบอกให้ย้ายไปที่แดนพิเศษหลังจากนั้นไฟในเรือนจำก็ดับลงหัวหน้าห้องขังก็โผล่ออกมาในความมืดตรงหน้าของพักซังโฮครับโอเคนะผมก็อันนี้ก็เป็นสรุปเรื่องราวทั้งหมดใน EP ที่ 11 นั่นเองครับถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจนะในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อๆไปครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ ImARM TV ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ